ที่ดินสวนเกษตรโซนจังหวัดชลบุรีราคาถูก สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราพาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่าพร้อมบ้านหนึ่งหลังค่ะ ลักษณะเป็นสวนเกษตรนะคะ เนื้อที่รวม ห้า ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านหนองมะนาว ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรีค่ะ ตำแหน่งที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอเกาะจันทร์ค่ะ ใกล้กับสำนักงานเทศบาลเกาะจันทร์ ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ เอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดนสสี่ค่ะ เนื้อที่รวม ห้า ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวา แบ่งเป็นทั้งหมด สอง โฉนดนะคะ ลักษณะที่ดินถมแล้วทั้งสองแปลงค่ะ เข้าจากปากซอยเพียง สามร้อย เมตรนะคะ ปัจจุบันนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะ ปลูกพืชผลไม้อยู่ค่ะ มีต้นสักนะคะ ต้นมะม่วง ต้นกล้วย ต้นไผ่ค่ะ ในพื้นที่นะคะจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งด้วยค่ะ การเดินทางไปชมที่ดินนะคะ ขับรถบนถนนสาย สามสามสี่หนึ่ง บ้านหนองมะนาวนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ไปที่อภิศักดิ์ฟาร์มนะคะ พอผ่านอภิศักดิ์ฟาร์มประมาณ ร้อย เมตร ซอยเข้าที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ขับรถเข้าซอยไปประมาณ สามร้อย เมตร ที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ มีป้ายติดหน้าที่ดินเลยนะคะ ที่ดิน ห้า ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวา แบ่งเป็นทั้งหมด สอง โฉนดนะคะ โฉนดแรกนะคะ เป็นทรงกระบอกค่ะ หน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตร ลึก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตร อยู่ในเขตพื้นที่สีเหลืองนะคะ โฉนดที่สองค่ะ พื้นที่ประมาณ สอง ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ทรงกระบอกเหมือนกันค่ะ หน้ากว้าง สามสิบ เมตร ลึก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ ในที่ดินแปลงหน้านะคะ เจ้าของจะปลูกบ้านไว้หนึ่งหลังค่ะ ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น เป็นปูนนะคะ ขนาดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรค่ะ มีไฟฟ้า ประปา แล้วก็มีแอร์ มีกล้องวงจรปิดเรียบร้อยค่ะ จุดเชื่อมต่อของทั้งสองโฉนดนะคะ อยู่บริเวณนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่มีรั้วแล้วเนี่ย เป็นที่ดินของเราที่มีบ้านอยู่ค่ะ ส่วนฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีอีกแปลงหนึ่งอยู่ค่ะ มีรั้วแล้วเหมือนกันค่ะ ทั้งสองแปลงนะคะ ถมแล้วทั้งสองแปลงค่ะ ในแปลงที่สองนะคะ จะมีลำรางสาธารณะอยู่ค่ะ สามารถใช้น้ำตรงท้ายแปลงได้เลยค่ะ ที่ดินทั้งสองแปลงนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีขอบเขตชัดเจนค่ะ สังเกตง่ายนะคะ ภายในที่ดินนะคะ ปลูกพืชไว้หมดแล้วค่ะ สามารถเข้าไปชมได้เลยนะคะ บรรยากาศรอบๆดีค่ะ แล้วก็อากาศดีด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง บ้านเกาะจันทร์ ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ ใกล้กับโรงพยาบาลเกาะจันทร์ และโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอเกาะจันทร์ และสำนักงานเทศบาลเกาะจันทร์ ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ ถ้าจะเดินทางไปถนนสาย สามสามหนึ่ง นะคะ ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร ตั้งขายยกแปลงนะคะ ห้า ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวา ในราคา สองล้านแปดแสน บาทค่ะ ท่านใดสนใจต่อรองราคาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ